สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ แล้วก็มาตามแนวทางนะครับ ลาวกาชาดแล้วก็ดาวโจนส์ VIP นะครับก็ไม่ได้ลงให้น้องเมื่อวานนี้นะครับ ครับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นจาก0ถึง9คัดได้เลยอยู่แค่2ตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่นฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับน่าจะเป็นไปได้เท่านั้นก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็เมื่อกี้ผมก็ ก่อนหน้านี้ก็ไลฟ์สดไปเนาะนะครับสำหรับแนวทางลาวกาชาดแล้วก็ดาวโจนส์แต่ว่ามันผิดพลาดอะไรไม่รู้นะครับผมอัปโหลดวิดีโอไม่ได้เลยนะครับ ก็เลยต้องมาอัดคลิปให้ใหม่นะครับสำหรับท่านที่ได้ดูก็ น่าจะเห็นเนาะนะครับสำหรับแนวทางก็มาดูใหม่กันนะครับ กับธรรมดาเนาะอัดคลิปมันก็ย่อมมีผิดพลาดนะครับเพราะว่า บางทีสัญญาณเน็ตนะครับ Wi-Fi หรือว่าไฟมันดับมันก็ตัดนะครับ แล้วก็มาตามมาเลยเนาะนะครับดีที่สุดคืออัดคลิปนะครับ มาดูลาวกาชาด ตัวเลขนะครับก็เป็นเพียงการคิดการคำนวณเนาะการวิเคราะห์ตัวเลข ก็น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นคัดได้เลยแค่2ตัวนะครับ จะได้การ ใครที่นำแนวทางไปใช้นะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สำหรับแนวทาง ก็ไม่เป็นไรเนาะมาชมกันใหม่นะครับก็ ต้องกราบขอโทษขออภัยสมาชิก FC ทุกท่านด้วยนะครับ บางท่านอาจจะไม่เห็นตอนไลฟ์นะครับเพราะว่ามันอัปโหลดไม่ได้เนาะ ผิดพลาดอะไรไม่รู้นะครับ เรามาดูลาวกาชาดนะครับลาวกาชาดผมให้ที่5 6 2 3 4นะครับชุดวินนะครับ5 6 2 3 4ส่วนเลขเด่น ผมให้ที่5กับ6นะครับ ใครชอบมากก็จับเลข5ใครชอบเลข6จับเลข6นะครับ ส่วนวันนี้ผมก็จับให้อย่างละ2ชุดนะครับ53 54 63 64กับส่วน3ตัวนะครับ3ตัวจับให้2ชุดนะครับ9 5 4 กับ9 6 4 ชุดวินตามนี้เลยนะครับ แต่วันนี้ผมเน้นในที่เลข5ครับใครชอบ6ก็จับที่เลข6นะครับ5ก็ติดอยู่2ชุดนะครับแต่วันนี้ผมเน้นไปที่เลข4มากกว่าเลข3นะครับฉะนั้นมันก็จะติดอยู่แค่5 4ครับ6 4นะครับ กลับไปกันต่อที่ดาวโจนส์ VIP นะครับ วันนี้ชุดวินนะครับ จุดวินได้43ไปที่678เลขเด่นก็4กับ3ก็จับให้อย่างละ2ชุดนะครับ แป๊บหนึ่งจับให้ชุดเดียวนะครับตัวเน้น เมื่อกี้ของกาชาดเนาะ จับ5 6อย่างละ2ชุด นี่ไอ้ดาวโจนส์ VIP นะครับเน้นในที่เลข4ก็จับให้แค่เลข4ตัวเดียวนะครับก็จับไล่เลย43 46 47 48 43 46 47แล้วก็48 3ตัวนะครับผมให้ที่1 6 4 1 8 4นนี้ชัดเจนกว่าเนาะนะครับ เมื่อกี้ไลฟ์สดมันเกิดผิดพลาดอะไรไม่รู้ <laughs> เรามาดูถ้าใครจะเล่นวินรวมเนาะไอ้วินพิเศษก็เนี่ยครับเลขเด่น มันสลับกันมาบางที ก็จับให้ไปเลยเนาะ5 6 4 3เลขกำลังวัน วันศุกร์ใช่ไหม วันศุกร์ก็ได้3ตัวนะครับ691ส่วนเลขสูตรกำลังวันได้ ได้ 4 กับ 3 มี 4 กับ 3 ฉะนั้นผมขอเพิ่มเติมเลข 1 กับเลข 9 เข้าไปเนาะ ก็เอาวินได้ทั้ง 2 แนวทางนะครับ มีวินพิเศษ หรือว่าท่านจะใช้วินของเขาเลยก็ได้นะครับ เพราะวินตัวนี้มัน 2 แนวทางมันได้ 6 ตัว นะครับ ครับก็ตามนี้เนาะสำหรับแนวทางลาวกาชาดแล้วก็ดาวโจนส์ VIP นะครับเมื่อกี้ผมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยสมาชิก FC อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับแนวการถ่ายทอดสดเนาะนะครับก็ ถ่ายทอดไปก็ ผิดพลาด นะครับ ก็ต้องมาอัดคลิปใหม่นะครับ เพราะมันอัปโหลด การถ่ายทอดลงเป็นคลิปไม่ได้นะครับ ฉะนั้นก็ถ้าว่าท่านได้ดูก็ดูแค่คนที่ FC ที่ดูแค่ตอนถ่ายทอดนะครับ ส่วนท่านที่เข้ามาไม่ทันก็ไม่เห็นคลิปนะครับ เพราะว่ามันโหลดไม่ได้ นะครับ ครับใครที่รับแนวทางเก็บไว้นะครับ ครับท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ โชคดีนะครับในวันที่ 20 เดือน 3 นะครับพ.ศ. 2568 นะครับกับแนวทางลาวกาชาดส่วนดาวโจนส์ VIP ก็เข้าวันใหม่เนาะก็เป็นวันที่ 21 นะครับวันที่ 21 เวลาเที่ยงคืน ครับเที่ยงคืน 30 นาทีนะครับผลออก ครับก็ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ